สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้อากาศครึ้มๆ ก็หนาวอยู่นะคะ ทุกคนดูเรือลำใหญ่นะคะ ลงอีกแล้วนะคะ มาจากไหนไม่รู้นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดู ใหญ่มาก มีทุกอย่างในนั้นนะคะ โรงหนัง คาสิโน บาร์ ดิสโก้เทค โอ้ หลายอย่างทุกทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ให้ดูเนาะ เอาสามนาทีนะคะ คลิปนี้นะคะ เพราะว่ามาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงก็แดดก็นิดนึง แต่ว่าลมวันนี้อากาศหนาวนะ แต่ไม่หนาวเท่าไหร่ พอดีสำหรับฝรั่งนั่นแหละ แต่คงจะไม่พอดีสำหรับตี๋มายนะคะ เพราะว่า เป็นคนขี้หนาว ก็เป็นคนขี้เหงานะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ โอ้รถเมล์ก็มานะคะวันนี้นี่นะคะ หมอก ดูนะคะครึ้มๆหมอกเต็มเลยนะคะ วันนี้ตี๋มายก็มาเปิดร้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าเถ้าแก่เข้าเมืองไปซื้อของนะคะ นี่นะคะ แจกฟรีแล้ววันนี้ <laughs> เจ้านายไม่อยู่แจกฟรี <laughs> ใครจะมากินฟรีมามามาเอาพูดเล่นนะคะ ทุกคนขำๆนะคะ โอ้ อยากจะไปนั่งเรือนี่ยังยังยังไม่มีโอกาสนั่งเรือลำใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน คิดถึงกันบ้างไหมนะคะ ตี๋มายคิดถึงทุกคนนะ คิดถึงเหมือนเดิมทำงานนะคะ หัวหมุนนะคะ ยุ่งยุ่งยุ่งนะคะทำงานเสร็จก็มาที่นี่แล้วก็ไปเลี้ยงลูกวันไหน ถ้าไม่มีคนเลี้ยงลูกตี๋มายก็คงจะไม่ได้มาทำอ่าอาหารไทยขายนะคะ ทุกคนก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของร้านเขานะคะ อ่า วันไหนว่างก็เขาก็มาทำนะคะ วันไหนที่มันไม่สะดวกหรือ อ่าไม่มีใครเลี้ยงลูกนะคะ ตี๋มายก็ต้องอยู่เลี้ยงลูกนะคะ เลิกจากงานประจำเนาะนี่นะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะโอ้อากาศนี่ เย็นดักจ่อยๆพี่น้องผู้บ่าวกับบ่มีมื้อนี้ผู้บ่าวบ่ได้มาเฮ็ดงานเด้อผู้บ่าวหยุดนะคะมื้ออื่นผู้บ่าวมาเฮ็ดงานนะคะ ตี๋มายเนี่ยไม่ไม่ควรที่จะรักใครเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวเองไม่สวยนะคะ <laughs> ไม่สวยไม่มั่นใจเหมือนแต่ก่อนเหมือนเป็นวัยรุ่นเนาะไม่สวยแล้วก็ไม่คิดที่จะรักใครด้วย แล้วก็ไม่ควรที่จะรักใครอีกต่างหากนะคะ ถ้ารักแล้วเผื่อเนี่ย เผื่อใจก็แสดงว่าเราไม่เต็มร้อยกับเขานะคะ ถ้ารักแล้วเต็มให้ใจหมดก็คือ เราเต็มร้อยกับเขานะคะ ทุกคนเป็นคนที่ รักคนยากแต่ถามว่าชอบในฐานะเพื่อนชอบได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้รักแบบ มีกุ๊กกิ๊กอยู่ด้วยกันคงยากนะคะ ทุกคนต้องดูกันนานๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ ดูโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนน่ะนะคะ บรรยากาศก็คือเก่าแหละพี่น้องเออเดี๋ยวสิเปิดร้านอยู่จ้ะที่พึ่งนะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ